ทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นลุงใหญ่ลงคลิปหลายมื้อหลายวันนี่เนาะ กะ 4 มื้อ พี่น้องเอ้ย หลังจากคลิปแรกนั่นมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกัน ลุงใหญ่เป็นไข้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยหน้าตาคนจ่อยแฮงจ่อย ขี้ร้ายแฮงตืบขี้ร้าย <laughs> พี่น้องเอ้ย ไข้แตกเนาะ เข้าน้ำเกลือหลายถุงเติบ แล้วก็ซักหืดซักยาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฟื้นขึ้นมาได้ โอ้ย นี่แหละชีวิตคนเฮาเนาะ เพิ่นว่า ย่างโยดโยดอยู่ บัดสิเป็น เป็นบาดเดียว ลงมุบบาดเดียวพี่น้องเอ้ย ติงก็บ่ได้บาดนี้ ไปทางใดก็บ่ได้ โอ้ คิดฮอดคิดถึง FC เด้อ เบิดสู่คู่สู่คน บัดนี้ก็ลุงใหญ่พอไปได้มาได้แล้ว บาดนี้ลงมาไฮ่นาคือเก่า หลังจากนั้นก็บ่ได้มาจอบไฮ่จอบนาเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ บ่ได้มาจอบไฮ่จอบนาเลย แล้วก็บ่ได้อันมาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตคนเฮาเนาะ เพิ่นว่าอยู่ ตอนเฮาหันเฮามั่งอะอย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เฮาควรใช้ชีวิตแบบบ่ประมาทพี่น้องเอ้ย ไผสิคิดว่าสิเป็นเนาะ คนที่ว่าแข็งแรงอยู่ดีๆนะ บัดลงเนี่ยแค่บ่กี่ชั่วโมงนี่ก็เปลี่ยนไปเลยพี่น้องนี่ ไงก็หน้าตาก็ โอ้ ซีดซูบไปเบิดเลย บ่อยากฮอดข้าวน้ำเมื่อยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังมึนๆอยู่ แต่ว่ายังกินข้าวบ่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ อ้ายคูโคก ทางฝั่งไทยเพิ่นเป็นห่วง โทรตามตลอดนะ ขอบบุญขอบคุณเด้ออ้ายเนาะ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของแน่อ้ายเอ้ย บัดมันเป็นมาแล้ว โอ้ย นี่ลงมาไฮ่นาบัดนี้นะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ไป ปรับกล้องไปเบิ่งไฮ่นาบรรยากาศบาดนี้ นี่ ไฮ่นาก็เท่าได้มื้อเลยนี่ บ่ได้ลงมาเบิ่งน้ำเบิ่งในเลย ปะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปะน้ำปะหยังเลย ไผสิไปคิดว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาอยู่ดีมีแฮงเนี่ยเนาะ มีแต่คิดอยากได้ คิดอยากมี คิดเนาะ บ่ได้คิดห่วงสุขภาพเจ้าของพี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่ก็คือกัน ลุงใหญ่นี่คนหนึ่งเลย ที่ว่าไปหาปูหาปลาเนาะ บ่ได้คิดว่าอยาก เงินคำก็อยากได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็วิธีหาเฮามันบ่มีนะ ก็เลยลุงใหญ่นี่มักไปทางธรรมชาติ ไปหาปูหาปลา ลงน้ำลงหยังไปพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งนี่เกือบสิบ่มีเวลาพักเล็กน้อย เวลาพักของลุงใหญ่เนาะ แบบว่าไปคอกๆแคกๆนะพี่น้อง ไปหาเพื่อครอบเพื่อครัว ลางเทื่อก็ไปหาปลามาแล้ว ตอนแลงก็ไปหาใส่เบ็ดกบแบบนี้นะ ลางเทื่อไปหาปลาไปลงแห ตึกแหมาแล้วก็ไปหาใส่เบ็ด มันก็มักไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จนลืมเนาะ ลืมดูแลสุขภาพเจ้าของอะนะ บางเทื่อการที่เฮาพักผ่อนก็มันน้อยเกินไปซี้นะ อันนี้แหละเพิ่นว่าเอาตามใจมัก น้ำฮั่วเด้ ไฮ่นากะพี่ ฮั่วบ่แหละ 4 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่บ่ได้ลงมาใกล้ไฮ่ใกล้นาเลยเนาะ เบิ่งน้ำไฮ่นาก็จนบกจนขาดจนขอนนะ ทั้งแยงทั้งหลีทั้งหยังก็บ่ได้ลงมา วุ่นวายเลยเนาะ เพิ่นว่านี่แหละการเจ็บเป็นนี่บ่ได้คิดอยากได้อยากฮั่งอยากมีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดอย่างเดียวมีแต่อยากเซาเนี่ย ก็ให้ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้นั่นน่ะ จนอย่าลืม อยากได้จนลืมตัวเองนะ อยากได้จนลืมดูแลสุขภาพเจ้าของ นี่คือกันแหละ บัดมันเป็นมาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เงินคำก็อย่าว่ามันบ่สำคัญ ก็สำคัญอยู่เด้ ถ้าเฮาบ่มีเงินมีคำก็ การรักษาตัวนี่ก็อยากลำบากแน่ ทุกนี้ ทุกสมัยนี้ ยุคนี้เนาะ ว่าซั่นซะ ลงมาไฮ่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลงมาไฮ่นาถ่ายเอาบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่า 3-4 มื้อเด้อ เอฟซีเพิ่นก็ได้ทักเข้ามาอยู่เนาะ ว่าคือบ่เห็นลงคลิป คือบ่เห็นไปถ่ายทำบรรยากาศธรรมชาติ มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง มื้อเช้านี่ก็บรรยากาศเปลี่ยนอีกแล้ว มื้อเช้านี่ก็ลมหนาว มื้อเช้านี่บัดลม ลมบัดสิหนาวๆ พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ เอาแล้ว บรรยากาศเปลี่ยนอีกเลย ตอนนี้สุขภาพก็ยังอันบ่ บ่เข้าเกณฑ์ปกติปานใด ยังมึนๆ อยู่ ก็พอบ่ไปได้ บ่ถึงขั้นว่าเฮาไปไกลหรือว่าบ่ นั่นแหละ ก็ต้องมีเวลาพักผ่อนนำ อันนี้ก็มาเลาะน้ำไฮ่น้ำนา แล้วก็จักหน่อยก็กลับเมือพักผ่อน บ่ได้หาอยู่หากินช่วงนี้พี่น้อง แต่พักหลังมานี่ แต่ช่วงหลังๆ นี่ ลุงใหญ่คิดว่าบุกโพดเนาะ บุกหยังก็บุกเพื่อไป ไปนั่นแหละพี่น้อง ไปเนาะ ส่วนใหญ่ก็สิแม่นไปนำไฮ่นำนานี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก ไป แต่ว่าบ่ค่อยอยู่เฮือนนะ กลับเมือเฮือนหน่อยนึง แล้วก็ลงมาอีกซี้นะ ลงมาหาหั้นหานี่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ไปนำต้อนนำลี นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนไปนะ บ่ได้ค่อยอยู่เฮือน ก็จนว่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของ บัดเป็นไปแล้วก็ โอ้ย น้องเอ้ย มาเบิ่งไฮ่นากันครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้จะว่าบ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนดูแลเนาะ น้ำก็ขาดบกเบิดเลย บ่มีฮอดน้ำแช่ข้าวบัดนี้ โอ้ย นะ น้ำลีน้ำหยังก็บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้ว ไปเบิ่งก่อน หัวเบิดเลย แยงก็จะว่าตกเบิด ขาดบกเบิดเลย อันนี้ดีท่อได้ปาดไว้ โอ้ เห็นปลาได้น่ะ ปลาคอน้อยบ่แล่นอยู่ ปลาขาดวังแล้วบาดนี้ เดี๋ยวอัน <coughs> มีแฮงฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวก็สิไปหาปลาอีกคือเก่า ผู้แยงก็ตกเตเสะลง โอ้ยเนาะ แยงตกก็บ่ได้มาเมี้ยนเลย น้ำฮั่วก็บ่ได้มาอัดนี่แหละ บัดเป็นนะ น้องเอ้ย บ่ได้คิดอยากได้ บ่ได้คิดอยากฮั่ง บ่ได้คิดอยากมี คิดคำเดียวคืออยากเซาเท่านั้นเนาะ อยากเซาจากการที่เฮาเป็น แยงก็ตกเลย โอ้ เท่าไรมื้อ ตั้งแต่มื้อลุงใหญ่เป็นพู้นแหละ สี่มื้อ สี่มื้อนี่เนี่ย น้ำมันแห้งบ่ได้ไฮ่นา โอ้ หน้าต้อนหน้าลี่ก็ขาดเบิด น้ำก็บ่ได้อยู่บ่ได้เก็บ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ตาย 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 อันนี้แหละเพิ่นว่าเนาะ การเจ็บการเป็นนี่ บ่ได้คิดอยากได้หยังจักดิ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าลุงใหญ่บ่เป็นหยังนี่ น้ำนี่ลุงใหญ่สิบ่ให้ฮั่วเด้ ส่ำนี่นะ เฮาสิมาจิกมาป้านไว้ ไว้กินปลาหนาวเนาะ มื้อนี้ปลาก็ยุบอยู่ โอ้ย สิได้ชวนบ่าวสีมาลงแหหาปลาก่อนดอก ปลาคือหลายแท้ หลายมื้อเลย บ่ได้ลงมาใกล้ มื้อนี้ก็ลงมาสิเฮ็ดเล็กน้อยนี่ก็สิขึ้นได้พี่น้อง เฮาก็สุขภาพก็ยังบ่ค่อยดีปานใด ลงมาต้านๆ เมี้ยนก่อน เล็กๆ น้อยๆ ก็สิเก็บแยงเก็บหยังขึ้นไปเมี้ยน ฝากเด้อพี่น้องเนาะ ให้ดูแลสุขภาพนำ บรรยากาศนั้นธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงเนาะ มื้อเช้านี่ก็ออกสิหนาวๆ มื้อเช้านี่ ลมห่วยๆ หนาว ฝนตกพอดีนี่นะ บ่ได้ตกแฮงดอก ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนี่แหละ ลงมานี่บรรยากาศก็ยังครึ้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่แจ่มใสเนาะ ก็เลยลงมาอันถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่ง เพราะว่าฮู้ว่าลุงใหญ่ยังอยู่เนาะ ยังถ่ายทำอยู่ แต่ถ่ายทำบรรยากาศคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงใหญ่ลงไปจัดการนั่น เฮ็ดอันนี้ก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาแยงพี่น้องเอ้ย 4 มื้อ ลุงใหญ่บ่สำบาย ลงมาบ่ได้ ลงมาบัดนี้น้ำจนบกจนแห้งเบิด ว่าอยู่นำลี บ่ว่าอยู่นำไฮ่นา เบิ่งน้ำไฮ่นากะแห้งขอดเบิดเลย ข้าวบ่เข้ายังทันได้ออก ข้าวกำลังกลม ทันได้ออกฮวง ทันได้ออกหมากครับ น้ำเรือบ่หลาย นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ บ่มีอันผู้เบิ่งผู้แยง มันหยังก็เป็นไป ไฮ่นาตากล้ากะ นี่พี่น้องเอ้ย สุขภาพนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะ สุขภาพเฮานี่ ควรเบิ่ง ควรแยง ควรดูแลฮักสมฮักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาม่วนซื่นกับอันใดอันหนึ่งเนาะ กำลังเพลิดเพลินอยู่พุ้นนะ อย่าลืม อย่าลืมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ถ้าว่าเฮาล้ม หรือว่าเฮาเป็นนี่ ครอบครัวมันก็ต่างแล้วได้เนาะ การที่ว่าหัวหน้าครอบครัวคือเฮานี่รักษาหยังบ่ได้แล้วสิ ทีนี้ลงมาก็เปลี่ยนแปลงไปเบิดพี่น้อง น้ำไฮ่นอกไฮ่นาก็เนาะ น้ำไฮ่นาก็จนบ่มีเคาะขอด ต้อนลี่ก็เพไป บ่มีฮอดน้ำแห้งไปเบิด ปูปลาก็บ่ได้กิน แนวอยู่แนวกินก็จนว่าบ่มีเนาะ ตอนนั้นลุงใหญ่หามาโฮมไว้ เป็นหอย เป็นกุ้ง เป็นปู เป็นปลา บ่ได้ให้อึดอยู่อึดกิน หลังจากที่ว่าเฮาเป็นแล้ว 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ แนวอยู่แนวกินก็เคาะขอดลงมาก็จนว่าบ่มีอยู่มีกิน อันนี้แหละเป็น สาเหตุที่ว่าหัวหน้าครอบครัว ที่ว่าบ่ คือว่าเสาหลักของครอบครัวซั่นนะเนาะ นั่นเรียกว่าควรดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเนาะ ที่ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ ถ้าขาดเฮาไป หรือว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้นะ มันก็เป็นสาเหตุให้ที่ว่าครอบครัวบ่มีอยู่มีกินเนาะได้ ขนาดลุงใหญ่เป็นนั่น 4 มื้อนี่ มาเบิ่งน้ำกะ น้ำไฮ่นากะแห้งขอดลง มาเบิ่งลี่กะคือว่าขาดเพไปเนาะ ตอนที่เฮาบ่เป็นหยังเฮาลงมาทุกมื้อทุกมื้อเลย ตอนเช้าตอนแลง ตอนเช้าตอนแลงเนาะ เฮาเป็นหัวหน้าครอบครัว เฮาก็ต้องดูแลครอบครัวให้อยู่ดี หรือว่าอยู่ดีกินดีหั้นแหละ บ่ให้ขาดเขินสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะ การที่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาสร้าง เฮาก็ต้องมาเบิ่งมาแยง มาบำรุงรักษามัน บัดเฮาไปบ่เป็นลุกบ่ได้แล้วก็ อ้าย พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ลุงใหญ่ก็มาสู้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย หลังจากลุกขึ้นสู้ได้แล้วเนาะ กะฝนก็เงียบไป มื้อเช้านี่ก็เป็นอากาศสิหนาวๆ ลมพี่น้องเอ้ย ว่าฝนฝอยๆ แล้วฝนก็บ่แฮงเนาะ กะน้ำไฮ่นาก็แห้งไปแล้วช่วงนี้ ก็รออีก ฝนอาจจะตกมาอีก เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บกักเมี้ยนบาดนี่ เป็นไข้เป็นหนาว บรรยากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงไปเนาะ มื้อหนึ่งกะช่วงฝนบ่ตก นี่กะมันเป็นแดดฮ้อนๆ อ้าวๆ แบบใดบุ มื้อนี้กะเช่นกันนี่ แต่ว่าบ่แดด แต่ว่ามันกะเป็นบรรยากาศแบบฮ้อนอบอ้าวนะ บัดตอนมื้อเช้านะเป็นอากาศหนาวๆ เนาะ จนว่าได้จกเสื้อกันหนาวออกมาใส่ บัดตอนบ่ายๆ มาวันนี้บัดฮ้อนอบอ้าว บรรยากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ธรรมชาติได้นี่นะ ขนาดอยู่แถวบ้านนอกบ้านนาเฮา ดูแลสุขภาพกันให้ดีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกล บ่ว่าอยู่ทางไฮ่ทางนา อยู่ทางฮั้วทางสวนเนาะ อยู่ทางเมืองทางนา อยู่โฮงจักรโฮงงานกะ ให้ฮู้ว่าสุขภาพเฮานี่แหละพี่น้องสำคัญที่สุดเนาะ อย่าฟ้าวบืนนำมันเงินคำกะ เงินคำกะเป็นของมีค่าอยู่ เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ ถ้าเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น บ่มีเงินมีคำกะยากยากอยู่ได้เนาะ กะหานำ กะอย่าลืมดูแลพักผ่อนอันร่างกายนำ ฮักสมฮักษาเจ้าของ มันจั่งเงิน มีเงินมีแฮง มันก็มี ถ้าเฮาบ่เจ็บบ่เป็นมันก็สู้ มันก็ค่อยๆ มีไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงใหญ่ก็มาจ่มอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าลุกขึ้นได้ซะจ้ะ บ่ได้จ่มหลายมื้อเลยน้องเอ้ย ก็เป็นไข้เป็นหนาวสุขภาพนี่แหละเนาะ มันบ่ดี ก็บ่ได้จ่มหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ลงมาจ่มอีกเทื่อนึง แล้วก็มาถือโอกาสถ่ายทำบรรยากาศการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงและคือว่าตอนนั้นก็ข้าวมันยังเขียวยังหยังอยู่ ตอนนี้ออกฮวงเบิดแล้วพี่น้องเนาะ ใกล้สิเข้าฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้ว เฮาก็ควรเฮ็ดจั่งใด รักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของเพื่อสิสู้งานต่อไป ถ้าเฮาล้มป่วยไปเป็นเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ครอบครัวนี่ก็ถือว่ายากลำบากเลย นี่ข้าวออกเบิดแล้วพี่น้องนี่ ข้าวเนาะ เพราะว่าเฮานี่เป็นหัวหน้าครอบครัว ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง